สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง อ้ายไส้อ้ายใหญ่อ้ายน้อยเบิดสุคนเนาะครับเนาะ อ่ะช่วงนี้การไถหุดไถหุดหน้าเฮาบ้านเฮากะ กำลังเริ่มกันครับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมื้อนี้ สมบัติ ดั้มซิ่งสิพาพี่พน้องมามาชม เป็นคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปดเนาะครับ ของพ่อวิ ครับตั้งบ้านหนองกุงนะครับ เป็นรถไม้ครับ อ่า มือไม้ รถกับไม้ครับ อ่าเบิ่งเอาละพี่น้อง มื่อนี้เพิ่นมาไถหุด หน้าให้พ่อใหญ่หำเนาะครับ เอามาชมความแรงของรถไหมครับ ว่าสิแห้งสำใด โซเฟอร์เฮาสิ พ่อฟัดพ่อเวียงบ่เนาะครับ นี่แหละครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ไถหุดรอบแรกครับ โซเฟอร์เฮาก็เป็นโซเฟอร์มือใหม่อยู่เนาะพี่น้อง คอยเป็นคอยไปเนาะครับอ่า
ธรรมดาแล้วสามข้อก้อนอยู่บ่
อืม เบิ่งย่ำใดก็งามเนาะครับของใหม่ ฝนก็ตกลงมาสามเทือสี่เทือแล้วพี่น้อง บ้านเฮาก็เลย ไถหุด ไว้แต่หัวปีเนาะครับ ไถรอบสองก็แม่น ว่านเข่าปั้น ว่านเนาะครับเนาะผู้มีเครื่องก็ใส่เครื่องหยอดเนาะครับ บ้าน เฮาปีนี้ก็รถไถใหม่ออกมาหลายคันครับ ตามผมเบิ่งอยู่มีสี่ห้าคันเนาะครับ ก็เห็นหลายก็คือ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เนาะครับ บ้านเฮาก็นิยมใส่กัน ครับ ลองลงไปก็เป็น แอล สี่สิบ เนาะครับ สำหรับคูโบต้า กำลังเอามุมเอา เอามุมเอาแก่เนาะครับ มือใหม่อยู่พี่น้อง เป็นยังไงเนาะพี่น้อง ทางอื่นทางไกล ไถหุดกันละบ่ พี่น้องมือใหม่ก็ธรรมดาครับคึกคึกกักกักนะครับ จังน้อยเพิ่นก็สิเก่งครับ เป็น พ่อวิเมเนตเนาะครับทางบ้านหนองกุงเนาะครับ เดี๋ยวอีกสามสี่เจ้าเนาะครับผมว่าท่านได้ไป เบิ่งอยู่ครับว่าท่านได้ไปติดตามอยู่นะครับ เดี๋ยวสิผมจะไปถ่ายทำรถใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพราะปีนี้เพิ่นออกมาหลายหลายคนนะครับมัน ของให้เจ้าของหน้าคนก็จูด เฟี้ยงจูดหญ้าทาครับคุณ นะครับ พ่อใหญ่หำ ขากล้องบอดีบ่ขากล้องนี่คือเป็นสั้นๆ กำลังแต่ง ข้องรถเกี่ยวครับ ปีนี้ บ่ว่าทงใดครับ สิ้นแตกสิ้นหัวกันตัวยุขาด นะครับ ทรมานอยู่ครับปีนี้สำหรับ รถไถบ้านเฮาเนาะครับ ห้อยรถเกี่ยวนี่โอ้บ่อยากพากพี่น้องเลย ตับปิ้นตับค้อนไป ไปแห้งก็ว่าได้ครับรถเฮามุน ผมไปไถมาหลายๆทงก็โอ้สะบักสะบอมพี่น้องเลย ตัวสิ ไถแล้วเนาะครับ เคยไถหน้าได้มือละยี่สิบไร่มือละสิบเจ็ดสิบแปดไร่ ปีนี้พอได้พี่น้อง แทบทุกทงเนาะครับห้อยรถเกี่ยว สิบไร่กะเปิดมือครับสิบไร่ แดดฮ้อนครับมื้อนี้ น่าจะมีฝนมาอีกหรือเปล่าเนาะพี่น้อง ห้าหกเจ็ดนะครับพระเจ้าแจ้งว่าจะมีฝนเนาะครับ รถใหม่คนใหม่ครับ คูโบต้านะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ เป็นดาวมาสองแสนห้าครับสำหรับเจ้าคูโบต้าคันนี้นะครับ ส่งเป็นรายเดือนนะครับเพิ่นบ่ได้ส่งรายปีครับ ผานผาน ไถทั้งหลังเพิ่นซื้อเป็นเงินสดมาครับเพิ่น ซื้อตั้งหากเนาะครับบ่ได้ร่วมกับตัวรถเนาะพี่น้อง เพิ่นซื้อเป็นเงินสดมาเลยสำหรับผาน เป็นของ ซี เอ็ม ที บ่ครับหรือจังได ผมก็บ่ทันได้เบิ่งนะครับลักษณะคล้ายๆ ซี เอ็ม ที เนาะพี่น้อง งามเนาะครับรูปลักษณ์ ถือว่าโอเคครับสำหรับรุ่น ห้าสิบแรงม้านะครับของคูโบต้าตัวนี้ รูปลักษณ์โฉบเฉี่ยว งามพี่น้อง เป็น ซี ซี ที นะครับ ผ่านเป็น ซี ซี ที นะครับ โมเมน ซี เอ็ม ที นะครับ ซี ซี ที เป็นซื้อเป็นเงินสดมาในราคาห้าหมื่นครับ โก้เนาะพี่น้องเนาะรถใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาพี่ลาน้องเพียงสมิสก่อนพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจัง เบิ่งกันต่อนะครับว่าผมสิไปเบิ่ง รุ่นใดมาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับ สวัสดีครับ